สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 29 นะครับ วันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 29 นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ชมทุกๆวันวันละ 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับวันละ4คลิปนะอันนี้หุ้นไทยเช้านะครับ 10:05 น.ราวๆนี้นะครับจะออกเราก็จะทราบผลแล้วนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะเน้นบนนะครับเน้นบน นะครับจะเน้นบนแต่บางครั้งมันก็ไปล่างนะเน้นบนแต่มันก็ไปล่างนะครับตามนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันที่ 29 เมษายน 2567 นะครับวันจันทร์นะครับวันนี้นะสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ หุ้นไทยเช้าเด่นบนนะครับเน้นบนนะ4 5 6นะครับเน้นที่4กับ5รอง6นะครับถ้า6มาก็6 8 6 9 6 0 6 1นะครับถ้า4กับ5มาก็4 8 4 8 5นะครับ8 4นะครับ85นะครับ94 95 04 05นะครับ14 15นะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะเอามาดูกันใกล้ๆหน่อยครับซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเด่นเน้นบนนะครับ4 5 6นะขอเน้นที่4กับ5นะครับ ฟันธงที่4ก็ตรงนี้8 4 9 4 0 4 1 4นะครับตามนี้6เป็นตัวรองนะครับ6 8 6 9 6 0 6 1นะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับ8901นะเอามาวินกับ4 5 6 7นะครับประมาณนี้4 5 6นะครับชุดวินนะครับ สายรูดสายวิ่งเน้นที่4นะครับ กับ5นะครับประมาณนี้ ครับใครชอบ6ก็เอาไปรูดไปวิ่งได้นะครับห้ามเอา3ตัวไปรูดบนล่างนะครับใครจะรูดบนอย่างเดียวก็ได้ใครจะรูดล่างอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ความมั่นใจนะครับแต่ห้ามไม่เอาทั้ง3ตัวไปรูดบนรูดล่างมันก็เป็น6ตัวนะครับประมาณนี้นะ ตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ9 โมง 10:05 น.นะออกผลนะเราก็จะทราบผลแล้วนะครับ จดเอาเลยทุกตัวเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีนะจดเลยทุกตัวทุกตัวนะครับ โอเคตามนี้แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆกี่นาทีละใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ เช้านี้ขอให้เฮงๆนะมันนี่มันนี่นะครับ นี่ครับ